วันนี้นายพลกรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เดินทางไปติดตามการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก เป็นโรงพยาบาลขนาดกลาง เก้าสิบ เตียง ปัจจุบันพัฒนาเป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่าย ให้บริการประชาชนในพื้นที่อำเภอนครไทย และอำเภอชาติตระการ มีเป้าหมายในการให้บริการเฉพาะทาง ครอบคลุมด้านอายุรกรรม เตรียมความพร้อมจะเปิดศูนย์ ไอ ยู ไอ สำหรับผู้มีบุตรยากในอนาคต และยังเป็นโรงพยาบาลประหยัดพลังงานต้นแบบ ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปที่บ้านทานน้ำใจเลขที่ สิบทับสิบ โครงการต่อบ้านเติมสุข ตำบลนครไทยปีที่หนึ่ง มอบถุงพระราชทานให้แก่นางหวาน ลอยเหม็น ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการทางสายตา จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโรงเรียนกัลยาณิวัฒนาหนึ่ง บ้านร้องกอก ตำบลนาบัว อำเภอนครไทย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน เป็นนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์จำนวน ห้าสิบห้า คน ในการนี้องคมนตรีได้มอบสนามเด็กเล่นให้โรงเรียนเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป